ได้ตั้งสิบเอ็ดตั้งว่าบ่ได้อยู่เนาะ
ข้อยก็ซื้อสิบเอ็ดหมวก
อืม
ยังเออยังอยู่โคมมันก็ขายง่าย
อันนี้ข่อยเอาแล้วนี่แม่ลูกนี่
อืมแม่ลูกนั่นเจ้าว่าอะไรแม่ลูกอะ
ไม่เอาขอสามร้อยนะเอาเพจใบให้แล้วมันจำดอกว่าจะเพจใบมาให้
เพิ่นค่านมลูกเพิ่นได้สั่น
ค่านมลูกเด้ครับ
เออค่านม
เอาให้เพิ่นละสองร้อยค่านมลูก
โอ้ไข่สองร้อย
เออบาทให้ให้กำไรผมนะฮะกับค่าใบบาทนี่ฮะ
เนาะ โอ้ให้เราเขา
เอาสองร้อยมั้ย
เอา
สองร้อยเอาสองร้อย
หมื่นเอ็ดกับสองร้อย
ครับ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 
เอาเอารถเอารถต่างขอกัน
เออเพิ่นก็ให้นมเพิ่นเฮากับ
อืมค่านมค่าเราพร้อม <laughs> สิบเอ็ดกับสองร้อยนี่แหละพี่น้อง
เบิ่งเอาติ
อืมเบิ่งเอารถซ้ำนี่ละ
อันนั้นตัวของผมสิบสี่
อืมแม่ลูกนี่เด้สัน
แม่ลูกสามสิบกว่า
หึเช่าแปดบ่ขายละไปละ
ยังยังยัง
กูยังบ่ขายเนาะแม่ลูกนี่เศร้าแปดพี่น้อง เป็นลูกตัวแม่เบิดตัวผู้
แม่เบิด
โอ้แม่เบิดแม่เบิดเนาะ
แม่เบิดเดี๋ยวจะตัวผู้
เหลือแต่เหลือแต่ตัวผู้เศร้าแปดบ่ห้อยยัน ราคาเพิ่น
แม่นยี่สิบแปด
โอ้ยี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อหัวแดงๆแม่
อีหลีเอารอลูกแรกนะครับ
ลูกแรกลูกแท้ๆมันเลยนี่
แต่ว่าลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิดเพิ่นว่า เบอร์ติดต่อครับเบอร์ได้ห้อยยัน
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวน้อยๆได้แล้วล่ะครับ
นี่
กันไว้สองร้อยแล้ว
เนาะมีก็ไม่แล้วตัวน้อยนี่เนาะยังในแม่นี่แหละเพิ่นอยากได้เศร้าแปดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลยหัวเถิกพี่น้อง พอพันธุ์คิดพอพันธุ์ได้เด้เนาะเท่าไหร่ล่ะราคามันนั่นเศร้านี่หน่อยเศร้าหนึ่งเพิ่นว่าพี่น้องหัวเถิก แต่ว่าหันพอมันบานๆนี่แหละพี่น้องเป็นงัวเนื้อก็ได้งัวเถิกก็ได้ราคาเศร้าของพอท่านบ่ของเจ้าบ่
แม่นแม่น
เบอร์เฮาเบอร์
รู้จักหก
ศูนย์แปดหกศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์ศูนย์สองพี่น้อง พอพันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้แล้วโทรมาเลยพี่น้องเถิกงัวเถิกพอพันรูปรอราคาเพิ่นต่อรองกันดูพร้อม แม่สาว แม่นางแม่นางพี่น้อง แม่สาวหน่อย สูงร้อยสามสิบราคาเท่าไหร่ก็ห้องไป
ราคาห้องเศร้าสี่ห้าร้อยเซ็น
เศร้าสี่หาร้อยราคาห้องไว้สิเนาะส่งพร้อมเนาะ
ไปส่งอยู่ห้าสิบโล
โอ้ส่งหาสิบโลเศร้าสี่หาร้อยพี่น้องนี่ห้องห้อยลิตรพอลิตรเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ว่าเถอะกันเลย
โอ้เธอก็มีอันนี้ก็แม่นบ่บักเทิงนั่น
รถกำลังแม่ทั้งสอง
เท่าไหร่บักเทิงนั่น
สองตัวในท้องเศร้าเก้า
สองตัวนี่เศร้าเก่า หัวเนื้อได้อพี่น้องเพิ่นว่าเศร้าเก่าว่าซั่นสองตัวนี้เศร้าเก่าแม่นั่นเศร้าสี่เป็นงัวเลี้ยงอยู่พี่น้อง ราคาต่อได้เบอร์เฮาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
มาริด
ว่าเรียดฝ้าวโทร
อย่าโทรมาเรียนบอกเขาจะโทร
บ่ ว่าแม่นโทรมาหยอกมาเล่นเนาะ <laughs> ห้อยฤทธิ์ว่าอย่าโทรมาเล่นเด้อว่าซั่นโทรมาซื้อเด้อว่าซั่นแม่เบิ่งแม่ลูกของห้อยควรพี่น้อง
ลูกก็จริงอยู่ดิ
แม่ลูกลูกแรกบ่
ลูกลูกแรก ลูกแรก
ลูกแรกพี่น้อง อืม ลูกแรกลูกแม่อย่างดี
ลูกแม่ย่างดี
ลูกแม่ แม่นี่สมไป
เมียมันขึ้นแล้วว่าท่านสม
แม่คือเรายังผสมเนาะ
อืม
เป็นแม่ลูกพี่น้องหัวแดง ราคาเท่าไหร่ราคาบัดน
สามหมื่นแปดห้าร้อย
ราคาสามหมื่นสามหมื่นแปดห้าร้อยพี่น้อง
เออเป็นตัวเอาเด้อ
ต่อเอาพี่น้องเพิ่นราคาห้องไม่ซื้อดอก
เหยียบขี่ที่มั่วจาก
สามหมื่นแปดห้าร้อยราคาต่อได้แม่สาวนี่เด้บัดนี้
อีแม่สาวเศร้าหา
แม่สาวเศร้าหาพี่น้อง เป็นงัวแดงเศร้าหา แม่นี่ก็เศร้าหาคือกัน
แม่นี่เศร้าสามห้าร้อย
โอ้เศร้าสามถือก็ขวบก็กันพี่น้องเศร้าสามกับเศร้าหาราคาต่อเอาพี่น้อง ราคาต่อเอา ราคาห้องพันซื่อๆดอก เบิ่งเอาเด้อเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกนี่ก็ ราคานี่ก็ต่อรองได้พี่น้อง เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดเนาะห้อยพ่วนเนาะทั้งสว่างพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนั่น
ขายอะไรหกร้อย
เอา
สิบสี่กับสิบหก
บ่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 ขาย
ปั่นปั่นค่อยไป
บ่ขายเศร้าเศร้าปิดการขาย
นี่บ่
ค่อย
ปิดการขายเพิ่นว่าราคานะสิบหก
มวยยังสิไปขายสิบหก
อันนี้สิบสี่
มามาฝรั่ง
หมาฝรั่งเด้หมาใหญ่เด้มันหมาน้อยเด้
ตัวน้ำตัวน้
ไปใส่ย่านบ่เย
อืม
ำย่านเงินแล้วเศร้าแล้ว
อะ
อืม
ค้างค้างค้างขายแล้วครับขายแล้วตัวผู้ขายแต่ยังตัวหนึ่งเด้อสิบสองห้าร้อยผู้คนเคยขายงัวน้อยให้เจ้าก่อน
สิบ สิบหกเพิ่นว่า
นั่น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 เจ้าจะไปฝากแม่มัน
เจ้าจงไปจับลมท้ายเมื่อก่อน
ค้างค้างมา หาเสื้อมาเปลี่ยนเอางัวตัวนี้นะ
เพิ่นยังคุ้มซื้อกันอยู่พี่น้อง
ไม่ได้นั่นไม่ได้
ซื้อให้ได้เด้อคุ้มเอาให้ได้
ขายเอาทึนขึ้นเมื่อบ้านเลย
สิบหกแม่แม่
กระโดดกระเดีย
ง้อดำพี่น้องแม่ดำดำ
งัวหลักมาได้อฮะ
เพิ่นยังตูมซื้อกันอยู่
ขายลูก
เรื่อง
สิบเจ็ดกับสิบห้าว่าซั่น
เพิ่นว่าจะขายสิบ
วันนี้ลูกคนได้สิบสี่วัน
เออ ขายสิบหกเพิ่นว่า
ลูกคนได้สิบสี่
แม่ แม่
ย้อนหมื่นบ่บ่ได้ก็ได้ครับเจ้าให้
มันบ่ได้คู่มันซื่อๆ
ซื้อไว้ไว้ซื้อซื้อ
นี่ก็ลุก
อย่าฆ่ากันเด้อย่าฆ่าเด้อย่าฆ่าเด้
เว้ยมันยัง
เอาเลยเพิ่นเอาแล้วเด้อ
เต็มเต็มเต็ม
ซื้อรถ
เข้านี่ก็ยันเงิน
เขาย่านเงินเด้สิบหกหนึ่งว่าซั่นเพิ่นสิเอากันอยู่ดอก เบิ่งมันเป็นแต่ซื้ออยู่ฟังนี่เพิ่นเป็นงัวเถกเพิ่นซื้อสิบสี่
พ่อขายบ่บ่เอาบ่เอาบ่
บ่บ่เอาที่เอาที่
น้ำบีกันอยู่หั่นละไป แม่สาวเปิดเท่าไหร่บาทในราคามัน
สิบเจ็ดห้าร้อยเดี๋ยวบัด
สิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้อง แม่เนาะ
ซื้อหรอ เออ
แม่บอกไง
ว่าอย่างไรมาถือคักแท้
ราคาสิบเจ็ดห้าร้อยหอยน่านเนาะ
ห้อยนาน
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามหก
สองสามหก
หนึ่งสองหกศูนย์
หนึ่งสองหกศูนย์พี่น้อง
ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้
ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อสิบเจ็ดห้าร้อยแม่บอกไงเป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง